คุณเคยไหมที่ส่งข้อความไปหาใครสักคนแล้วพบว่า สถานะขึ้นว่าอ่านแล้ว แต่ไร้การตอบสนอง ทันใดนั้น ความคิดนับพันก็ถาโถมเข้ามาในหัวคุณ เขาไม่อยากคุย ไม่สนใจเรา หรือเราทำอะไรผิดไปจนเขาโกรธ สิ่งที่น่าสนใจคือ บางครั้งเราก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นผู้ที่อ่านแต่ไม่ตอบเสียเอง เรารู้สึกถึงความรับผิดชอบเล็กน้อย แต่ก็เลือกที่จะรักษาสถานการณ์เงียบๆไว้ โดยที่ลึกๆแล้ว เราเองก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเลือกที่จะไม่ตอบ ทั้งที่ได้รับข้อความแล้วอย่างสมบูรณ์ แม้หลายคนจะมองว่านี่เป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ในมุมมองของจิตวิทยา การนิ่งเงียบหลังการอ่าน คือกระจกสะท้อนพฤติกรรมและสุขภาพจิตที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด เพราะทุกความเงียบมักมีคำอธิบายที่ซ่อนอยู่ภายใน สำหรับบางคน การไม่ตอบเกิดจากความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ ซึ่งไม่ใช่เพียงความเหนื่อยกายจากงาน แต่เป็นการเหนื่อยหน่ายกับการต้องโต้ตอบอย่างต่อเนื่อง การพยายามคงความสัมพันธ์ หรือการแสดงความเป็นมิตรทั้งที่พลังใจหมดลง พวกเขาอาจเปิดอ่านข้อความของคุณ รับรู้ทุกคำ แต่ไม่มีพลังงานทางอารมณ์เหลือพอที่จะสร้างคำตอบ ในทางจิตวิทยา นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ภาวะความอ่อนล้าจากการสื่อสาร ซึ่งเกิดจากการที่สมองและอารมณ์ ถูกกระตุ้นมากเกินไปจากการปฏิสัมพันธ์ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ประชุม ครอบครัว หรือโลกออนไลน์ที่วุ่นวาย ดังนั้น การเลือกที่จะไม่ตอบ จึงเป็นเสมือนการขอเวลาส่วนตัว เพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจอย่างเงียบๆ
แต่สำหรับบางคนการไม่ตอบคือการตอบแล้ว มันคือภาษาของคนที่ไม่ต้องการอธิบายอีก บางครั้ง พวกเขาอาจรู้สึกว่าคำพูดต่อไปไม่มีประโยชน์ หรือคำตอบใด ๆ ที่ให้ไปก็ไม่สามารถทำให้เข้าใจกันมากขึ้น ดังนั้น ความเงียบจึงกลายเป็นกำแพงที่นุ่มนวลระหว่างพวกเขากับโลก บางคนเงียบเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา บางคนเงียบเพราะกลัวจะพูดอะไรผิด และบางคนเงียบเพราะรู้ดีว่าอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจอยู่ดี คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลาใครสักคนอ่านข้อความเรา แต่ไม่ตอบ ใจเราจะเริ่มปั่นป่วนขึ้นเรื่อยๆ ทั้งๆที่ข้อความนั้นอาจไม่มีอะไรพิเศษ แต่มันกลับกลายเป็นช่องว่างในหัวใจของเราที่เต็มไปด้วยคำถาม ความเงียบของอีกฝ่ายมักถูกตีความโดยใจของเราเอง และบ่อยครั้งมันทำร้ายเรามากกว่าคำพูดตรงๆซะอีก เพราะในความเงียบเราจะเริ่มคิดแทนอีกฝ่าย คิดไปไกล และบางครั้งก็สร้างเรื่องราวขึ้นมาเอง ทั้งที่อีกฝ่ายอาจแค่ยังไม่พร้อมจะตอบเท่านั้น
ในโลกยุคดิจิตอลที่ทุกอย่างเร็ว เราชินกับการได้ตอบกลับทันที เราชินกับการเห็นกำลังพิมพ์ แล้วรู้สึกอุ่นใจ แต่ในทางจิตวิทยา สมองของเรากำลังถูกปรับสภาพให้คาดหวังการตอบสนองรวดเร็ว จนลืมไปว่าอีกฝ่ายมีชีวิตจริงที่อยู่นอกจอ เขาอาจกำลังขับรถ อาบน้ำ หรือแค่ต้องการเวลาอยู่กับตัวเองหลังวันที่เหนื่อยล้า แต่เรากลับตีความว่าเขาไม่สนใจ ทั้งที่เขาแค่อยากพักหายใจเท่านั้น อีกมุมหนึ่ง คนที่อ่านข้อความแล้วไม่ตอบบางครั้ง ไม่ได้ทำเพราะไม่สนใจ แต่ทำเพราะยังหาคำตอบที่ถูกใจไม่ได้ เขาอาจกำลังคิดว่าจะตอบยังไงดี ไม่อยากให้คำพูดของตัวเองไปกระทบจิตใจใคร หรือกลัวว่าคำตอบจะถูกเข้าใจผิด นี่คือสิ่งที่คนจิตใจละเอียดมักเผชิญ พวกเขาใช้เวลาอยู่ในหัวของตัวเองนานเกินไป จนสุดท้ายก็ไม่ได้ตอบเลยเพราะกลัวจะพูดผิดเพียงนิดเดียว และในบางกรณี การไม่ตอบ คือวิธีการจัดการอารมณ์ของตัวเอง เคยไหมเวลาคุณโกรธ คุณเลือกที่จะไม่ตอบข้อความของใครเลย เพราะรู้ว่าถ้าพิมพ์ออกไปตอนนั้นมันอาจแรงเกินไป คนที่อ่านข้อความแล้วไม่ตอบ อาจไม่ได้อยากทำให้ใครเจ็บ แต่พยายามปกป้องความสัมพันธ์ด้วยการเงียบไว้ก่อน เพราะบางครั้งคำพูดตอนอารมณ์ไม่มั่นคง สามารถทำลายสิ่งดีๆ ได้ในไม่กี่วินาที แต่ก็ใช่ว่าทุกความเงียบจะเป็นการป้องกันที่ดีเสมอไป เพราะบางครั้งความเงียบก็ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าไม่สำคัญ ในทางจิตวิทยาความสัมพันธ์มนุษย์ ต้องการสิ่งที่เรียกว่า การรับรู้การมีอยู่ คือความรู้สึกว่าเราไม่ถูกละเลย ดังนั้น การเงียบโดยไม่อธิบาย อาจกลายเป็นการสร้างบาดแผลเล็กๆ ให้กับอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัว คุณเห็นไหมว่าการอ่านข้อความแล้วไม่ตอบ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลย เพราะเบื้องหลังของความเงียบมีหลายชั้นมาก ตั้งแต่ความเหนื่อย ความกลัว ความกังวลใจ ไปจนถึงความต้องการจะปกป้องหัวใจของตัวเอง บางคนเงียบ เพราะยังไม่พร้อมจะพูด บางคนเงียบ เพราะอยากให้คุณเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย และบางคนเงียบ เพราะพูดไปก็ไม่มีใครฟังอยู่ดี แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคือความรู้สึกเสมอ ในความเงียบของการอ่านข้อความแล้วไม่ตอบ บางครั้งสิ่งที่พวกเขากำลังพูดคือ ฉันยังอยู่ตรงนี้นะ แต่ตอนนี้ฉันแค่ไม่มีพลังจะสื่อสาร แต่เรามักได้ยินมันเป็นเสียงของการปฏิเสธ เขาอาจไม่สนใจฉันแล้ว ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เขาอาจกำลังพยายามดูแลใจของตัวเองอยู่เงียบ ๆ และนี่แหละคือความซับซ้อนของมนุษย์ เราทุกคนต่างเคยเป็นทั้งคนที่รอคำตอบ และคนที่เลือกที่จะไม่ตอบ เราทุกคนต่างเคยเงียบทั้งจากความเจ็บปวด และจากความกลัว แต่สิ่งสำคัญคือ เราควรเข้าใจว่า ความเงียบของคนอื่นไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธเสมอไป
บางครั้งมันคือการบอกว่า ฉันต้องการเวลาหน่อยนะ แค่เขาไม่พูดออกมาตรงๆ เท่านั้นเอง บางครั้งความเงียบก็ไม่ใช่ความเย็นชา แต่มันคือภาษาที่อ่อนโยนที่สุด ที่เขาพอจะใช้ได้ในตอนนั้น คุณอาจไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเพิ่งผ่านวันที่หนักหนา หรือกำลังนั่งเงียบอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายในหัวใจของเขาเอง บางทีเขาอาจแค่ต้องการเวลาอยู่กับความคิดของตัวเองก่อน จะพูดอะไรออกมาที่อาจทำร้ายใครโดยไม่ตั้งใจ ในทางจิตวิทยา การเงียบหลังอ่านข้อความไม่ได้แปลว่าไม่สนใจเสมอไป แต่มันคือการหนีจากสิ่งกระตุ้นที่สมองไม่อยากเผชิญ บางคนอ่านข้อความแล้วสมองรู้สึกว่า มันจะพาไปสู่การโต้แย้ง การอธิบาย หรือการต้องรู้สึกอีก จึงเลือกที่จะปิดมันไว้ก่อน แต่เพราะอีกฝ่ายไม่รู้เหตุผลเหล่านี้ ความเงียบจึงกลายเป็นสนามรบในใจของคนที่รอคำตอบ เวลาคนที่เรารักอ่านข้อความแล้วไม่ตอบ เราจะรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลงโดยอัตโนมัติ สมองจะเริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเองทันที เราสำคัญน้อยลงหรือเปล่า เขาไม่อยากคุยกับเราแล้วใช่ไหม หรือเราเผลอทำอะไรผิดไป ความเงียบของอีกฝ่าย จึงกลายเป็นเสียงสะท้อนของความไม่มั่นคงในใจเราเอง และนี่แหละคือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า mirror effect เรามักจะสะท้อนสิ่งที่เกิดจากคนอื่นมาเป็นคำถามกับตัวเราเอง ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วมันอาจไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องยอมรับว่า ความเงียบบางแบบก็มีเจตนาซ่อนอยู่จริง ๆ บางคนเงียบเพราะต้องการควบคุม เขารู้ว่าอีกฝ่ายจะคิดมาก รู้ว่าอีกฝ่ายจะรอ รู้ว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกไม่มั่นคง และเขาใช้ความเงียบนั้นเป็นวิธีถืออำนาจไว้ในความสัมพันธ์ นี่คือพฤติกรรมที่เรียกว่า silent treatment คือการลงโทษอีกฝ่าย ด้วยการไม่ตอบ ไม่พูด ไม่แสดงอารมณ์ ซึ่งในทางจิตวิทยา มันคือรูปแบบหนึ่งของการควบคุมทางอารมณ์ เพราะการถูกเมินเฉยทำให้คนที่ถูกรู้สึกไร้ตัวตน และเมื่อเรารู้สึกว่าไม่มีค่า เราก็ยิ่งพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้เขาสนใจอีกครั้ง วงจรนี้จึงกลายเป็นกับดักทางอารมณ์ที่เจ็บปวด ดังนั้น สิ่งสำคัญคือ เราต้องแยกให้ออกว่า ความเงียบนั้นมาจากความอ่อนแอทางใจ หรือความตั้งใจจะควบคุม เพราะความแตกต่างอยู่ที่เจตนา ถ้าเขาเงียบเพราะเหนื่อย มันคือสัญญาณให้คุณเข้าใจ แต่ถ้าเขาเงียบเพื่อให้คุณรู้สึกผิด มันคือสัญญาณให้คุณถอย เราทุกคนมีสิทธิ์พักใจ แต่ไม่มีใครมีสิทธิ์ใช้ความเงียบ เพื่อทำร้ายใจใคร อีกแง่มุมหนึ่งของการไม่ตอบ คือการหลีกหนีจากการเผชิญหน้า มนุษย์หลายคนมีแนวโน้มที่จะหนีจากความขัดแย้ง เพราะสมองตีความการโต้เถียงเป็นภัยคุกคาม เมื่อเจอสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัย สมองจะเลือก freeze หยุดนิ่ง ไม่ตอบ ไม่ทำอะไรเลย คุณคงเคยเห็นคนที่เวลามีปัญหาเขาหายไป ไม่รับโทรศัพท์ ไม่อ่านข้อความ ไม่ใช่เพราะเขาไม่แคร์ แต่เพราะระบบป้องกันตัวในสมองบอกว่า อยู่นิ่ง ๆ ไว้ก่อนปลอดภัยกว่า แต่การนิ่งนั้นก็มักทำร้ายคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโดยไม่รู้ตัว การไม่ตอบจึงไม่ใช่แค่การเงียบในข้อความ แต่มันคือการขาดการเชื่อมต่อในความสัมพันธ์ และความสัมพันธ์ใด ๆ ก็ตามที่ขาดการเชื่อมต่อ มันจะเริ่มแตกร้าวอย่างช้าๆ ความเงียบสะสม กลายเป็นความไม่เข้าใจ ความไม่เข้าใจกลายเป็นช่องว่าง และช่องว่างนั้นกลายเป็นความเหินห่าง แต่ก็มีบางกรณีที่การเงียบคือทางรอดของหัวใจ บางคนเลือกจะไม่ตอบ เพราะเขารู้ว่าการตอบจะทำให้เรื่องยืดยาว บางคนเลือกจะเงียบ เพราะไม่อยากให้ตัวเองต้องตกอยู่ในบทสนทนาที่เป็นพิษอีก บางคนเลือกจะอ่านเฉยๆ เพราะมันคือการวางขอบเขตเพื่อรักษาสุขภาพใจ ในทางจิตวิทยา นี่ไม่ใช่พฤติกรรมลบ แต่มันคือการปกป้องพลังงานชีวิตของตัวเอง เพราะไม่ใช่ทุกข้อความจะต้องตอบ และไม่ใช่ทุกคนจะต้องเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเราเสมอไป แต่ถ้าเราคือคนที่ไม่ตอบ และรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังเจ็บปวดจากความเงียบของเรา บางครั้งสิ่งเล็กๆ อย่างการส่งอีโมจิ หรือข้อความสั้นๆ อย่าง ขอเวลานิดนึงนะ ก็สามารถเปลี่ยนความเข้าใจผิด ให้กลายเป็นการเข้าใจกันได้ เพราะการสื่อสารที่ดีไม่จำเป็นต้องยาว แต่ต้องซื่อสัตย์ ไม่ต้องอธิบายทุกอย่าง แค่ให้เขารู้ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจจะหายไป เพียงเท่านี้ก็ช่วยเยียวยาหัวใจอีกฝ่ายได้มากกว่าที่คิด สำหรับผู้ที่อยู่ในฐานะผู้รอคำตอบ สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณต้องตระหนักคือ ความเงียบของคนอื่น ไม่ได้กำหนดคุณค่าของคุณ มันเป็นเพียงการบอกว่า อีกฝ่ายยังไม่พร้อมที่จะเชื่อมต่อในจังหวะเดียวกับที่คุณต้องการณเวลานั้น อย่าปล่อยให้ความเงียบของเขามาบั่นทอนคุณค่าในตัวเอง อย่าให้ใครมาตัดสินว่า คุณคู่ควรแก่การถูกพูดด้วยหรือไม่ คุณยังคงมีค่าแม้ไม่มีข้อความตอบกลับ และเสียงของคุณยังคงสำคัญแม้ไม่มีใครตอบสนอง ความสัมพันธ์ที่แข็งแรงไม่ได้วัดกันที่ความเร็วในการตอบ แต่คือความจริงใจเมื่อได้ตอบ และเมื่อคุณเข้าใจหลักจิตวิทยาเบื้องหลังความเงียบนี้ คุณจะเริ่มมองเห็นว่า บางครั้งการไม่ตอบคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด ไม่ใช่คำพูด แต่คือสารที่บอกว่า เราต่างมีช่วงเวลาที่แตกต่างกัน เขาอาจจะยังไม่พร้อม และคุณก็ไม่มีความจำเป็นต้องทนรอจนเจ็บปวด ท้ายที่สุดแล้ว หลักจิตวิทยาของการไม่ตอบข้อความไม่ได้มีไว้เพื่อตัดสินใคร แต่มีไว้เพื่อทำความเข้าใจความซับซ้อนภายในใจมนุษย์ เพราะมนุษย์ไม่ได้เงียบเพราะไม่รู้สึก แต่บ่อยครั้งที่เงียบเพราะรู้สึกมากเกินไป ความเงียบไม่ได้แปลว่าความว่างเปล่า แต่มักจะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่พูดไม่ออก และถ้าวันนี้คุณคือคนที่กำลังเลือกที่จะเงียบ หรือคนที่กำลังรอคำตอบในความเงียบ อย่าโทษตัวเอง การเงียบไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์สิ้นสุด และการรอไม่ได้หมายถึงความพ่ายแพ้ หัวใจของทุกคนมีจังหวะที่แตกต่างกัน คุณเพียงแค่ต้องหัดฟังเสียงของตัวเองให้ดังกว่าความเงียบของคนอื่น